สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงแก้วพาออกมานอกลอนดอนอีกแล้วนะคะ ถ้าตรงไปก็จะถึงทะเลค่ะไม่ไกล เป็นชายหาดที่ใกล้ลอนดอนมากที่สุดค่ะ ชื่อ เวสวิเทอริง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา มาเดี๋ยวไม่บอกดีกว่านะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะ ว่าเพื่อนตามมาดูกันค่ะ ว่าวันนี้จะพาไปไหนนะคะ นี่เลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ Devil Punch Bowl นะคะ มันเป็น National Trust นะคะ เป็นองค์กรเอกชนหรือ เอ็น จี โอ Non Government Organization ขนาดใหญ่ค่ะ ตั้งมานานมากแล้วค่ะ ร้อยกว่าปีแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะพามาเดินนะคะ ว่าเราจะไปเส้นไหน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไปสีเส้นสีเหลือง สีชมพู สีส้ม สีแดงนะคะ เดี๋ยวก็เรามาเดินดูป่ากันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาเล่า จะมาเล่าให้ฟังว่า National Trust นี้มันคืออะไรนะคะ เราเดี๋ยวเราก็เดินกันชมกันคุยกันไปนะคะ ไปทางโน้น ไปเลยกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปทางโน้น แล้วก็อ้อมไปอีกด้านหนึ่งค่ะ ดูว่าจะเดินไปได้ไกลแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ไม้ป่าสวยค่ะ เขาเรียก เห็นแฟนบอกเรียกว่าอะไรนะ ฟอกลัฟ นะคะ สวยค่ะ เยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นกันนะคะ เยอะเลยค่ะ เคยเป็นถนนนะคะ ที่จะไปลอนดอนตอนนี้เป็นทางเดินค่ะ เป็นทางของ park เดิน นี่มีรูปโชว์ด้วยนะคะ เมื่อก่อนนี่จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ย busy มาก รถเยอะ แต่ตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วค่ะเนี่ย เป็นทาง ทางเดินชมป่านะคะ ของ National Trust ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปเดินกัน
I think I should get one. Hi. For my sixteenth birthday in five minutes. I should get one.
เจอดอกไม้อีกแล้วค่ะ
I would get a bathroom and
พา เดิน อันนี้ก็คือที่เห็นนี่ก็คือถนนอันเก่านะคะ
ชมวิว
ที่ว่าเราเมื่อก่อนนี้ตอนที่ยังไม่มีอุโมงค์เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเราก็ใช้เส้นนี้ไปเข้าไปลอนดอนค่ะ อ่ะ อันนี้ก็อีกแล้วค่ะ Buttercup ค่ะ เดินลง ทางมันลาดชันมากค่ะ เด็กกลัว
Can't run down.
Come on.
Get my What are you doing? They can't. Ah!
Come on.
Whose idea was this?
Mine. Very smart. Uh, you can run now.
Ah!
Yeah.
I'm gonna have to hand sanitize my hands. Oh no, don't you come. Ah! Don't come. I can't go down.
<laughs>
Look at that.
Oh my god, I nearly
Come on, just run.
You can't run.
Yeah.
Just run.
That's my soul.
Well done.
That was so steep.
Does anyone have any hand sanitizer?
That was the worst idea ever.
เหนื่อยค่ะ หอบแฮกๆเดินขึ้นเดินลง นี่มาอยู่ในหุบเขาเลยนะคะ จะเป็นเขาล้อมรอบค่ะ National Trust ก็คือองค์กรเอกชนขนาดใหญ่นะคะเพื่อนๆ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำการปกป้องพื้นที่เก่าแก่ค่ะ ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะคะ
Cat will turn around.
หรือมีความงดงามตามธรรมชาติ ไม่ให้เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลานะคะ หรือไม่ได้รับการดูแลนะคะ มันก็เลยจะมีเยอะมากเลยค่ะที่อังกฤษ ลูกวิ่งเล่นสนุกสนานเลยค่ะ แต่คนเป็นแม่นี้เดินหอบแฮกๆเลยค่ะ ออกกำลังกายค่ะ เดินป่า
Fifty-six steps up.
That is not a good climbing tree, I'm joking.
That could be.
Yeah,
It's got lots of branches on.
Yeah, the branches are literally so small.
easy to yeah.
Okay, so it says.
เล่นเกมกันค่ะ
What?
ก็จะต้องมาอ่านแล้วก็ทำอะไรต่อ ลูกของใครเขามาติดเอาไว้ แล้วก็เลย ทำตามเขา
It's written on the other side.
เล่นเกม
No, it's written on this side.
What does it say?
Okay, follow the path. Jump over little log. Um, lying. What? Lining the path on the right. Sleepers like in our garden.
Yeah.
I got you. Why does this person have two riddles?
So you're looking like a sleeper's one.
Jump over
กิจกรรมครอบครัวค่ะ อ๋อ มา มา หลบให้เขาหน่อย
Oh my god, that's so cute.
She's so
What do you think they have got?
เหนื่อยค่ะ ให้ดูลูกสาว เดินเข้าป่ากัน Don't touch anything.
Have you found it?
หอบ เดินขึ้นเขา พาดูดอกไม้ค่ะ
Shouldn't there be an oak, Harold?
ดอกไม้สวยค่ะ ช่วงนี้ดอกนี้กำลังบาน What they call the rhod rhododendron?
Rhododendron.
Yeah, rhododendron.
Have they found something?
No.
Not yet. I think you have to carry on more.
They said the third tree.
Just keep going then.
Rhododendron นะคะ ช่วงนี้ดอกนี้กำลังบาน เดินชมธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติสวยงาม ชอบ National Trust ตรงนี้ค่ะ คือ เราไม่ต้องเสียตังค์นะคะ แต่บางจุดเขาก็เสียตังค์ค่ะ อย่างถ้ามันเป็นปราสาทหรือเป็นบ้านหรือที่มีคนต้องดูแลมากนะคะ ก็จะ
ไม่รู้เรียกอะไรค่ะ
อาจจะต้องเสียตังค์เข้าไปดู แต่ถ้าว่าเป็นเดินป่าเดินอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเสียตังค์ค่ะ
No. Follow path when fern ends on the right by the clearing where you can.
What they say? สีนี่ค่ะ สีเข้ม ซูมให้ดูหน่อย สีเข้มแล้วก็สีอ่อน ต้นไม้ สูงมาก ออกมาจากดงแล้วค่ะ ลงป่าค่ะนี่ก็เดินขึ้นค่ะ เดินขึ้นเขา
If we don't find that sign.
เห็นไหมคะ นี่เดินจากเขาอีกลูกหนึ่ง จะเดินมา เดินขึ้นเขาค่ะเพื่อน เหนื่อยค่ะ อยู่หลังสุดเลย พักกินขนม กินขนม เหนื่อยค่ะ หมดแรงไม่มีแรงพูด เดี๋ยวขอหยุดหายใจหายคอก่อนค่ะ เหนื่อยมาก เดินมาค่ะ ตั้งแต่เขาลูกนู้น มาเขาลูกนี้ เห็นวิว อ๋อเหนื่อยค่ะ เห็นตั้งโน้นนะคะที่เห็นไกลๆนั่นนะคะ เดินไปด้านโน้นแล้วก็เดินลงเขาแล้วก็เดินขึ้นเขา แล้วก็ไปอีกมุมหนึ่งก็เดิน ขึ้นอีกด้านหนึ่งอีกลงมาอีกแล้วก็เลยมามุมนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ จะเดินกลับแล้วค่ะ วิวค่ะเพื่อนๆวิวโน้นค่ะวิวสวยค่ะ ไกล วิวสวยค่ะ วิวสวย จุดนี้
So
พามา หายเหตุนะคะ เมื่อกี้เราเดินไปตรงนี้นะคะเดิน อ๋อ this way we went.
I think we went round.
I think we went this
Oh, we we went the yellow one.
We went round here.
No?
I don't think it shows the walk on here.
อะไร ไม่รู้ไปทางไหนค่ะ จำไม่ได้ เดินไปทั่วแล้วค่ะจำไม่ได้ว่าไปเส้นไหน
โอ้มีงูด้วยค่ะเนี่ย ระวังงูด้วย
อันนี้มีงูด้วยค่ะเนี่ยเขาบอกว่างูเขา
เป็นงูอะไร
protect นะคะ ห้ามฆ่าค่ะ รู้สึกว่างูตัวนี้พวกนี้จะเอ่อ ไม่มีพิษถึงขนาดต้องฆ่าคนนะคะ ก็คืออาจจะฆ่าพวก
อ๋อ snake ค่ะ
พวกหมาอะไรอาจจะตายแต่คนคงไม่ตายค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆต้องไปแล้วนะคะ อ่า ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมานะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ